สามวิธีร้องเพลงคาราโอเกะให้ประทับใจผู้ฟัง พี่นะคะเป็นคนหนึ่งที่ชอบร้องเพลงคาราโอเกะถึงจะร้องไม่ค่อยเก่งแต่ว่าก็ชอบร้องแล้วก็ชอบฟังเพื่อนๆจากประสบการณ์ การร้องเพลงคาราโอเกะนั้นทำอย่างไรให้ผู้ฟังนั้นเขารู้สึกประทับใจในตัวเราบรรยากาศสนุกสนานพี่มีข้อแนะนำนะคะสามข้อด้วยกันข้อแรกเลยก็คือว่าเวลาเราร้องพยายามที่ไม่ต้องดูเนื้อค่ะ หลายคนเวลาร้องเพลงคาราโอเกะนั้นมองตานะมองแต่เนื้อนะคะมองแต่เนื้อเพลงทำให้ไม่คอนเน็กหรือว่าไม่ได้ มีความสนใจกับผู้ฟังเพราะฉะนั้นพี่แนะนำเลยนะคะว่าให้พยายามจำเนื้อเพลงให้ได้ อาจจะเหลียวดูเหลือบดูเล็กๆน้อยๆเพื่อให้มั่นใจว่า ท่อนนี้หรือว่าเนื้อเพลงมันเป็นยังไงนะคะเสร็จแล้วพอรู้แล้วนะคะให้หันไปมองสบตาผู้ฟังแล้วร้องเหมือนกับว่าเราจำเนื้อได้แบบนี้ค่ะจะประทับใจผู้ฟังเป็นอย่างมากเลยนะคะนี่คือข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็คือว่าถ้าจะให้ดียิ่งขึ้นเราเริ่มจำเนื้อเพลงได้อะไรได้เราไม่จำเป็นจะต้องอยู่หน้าเวทีตลอดที่จะคอยมองเนื้อถ้าเราจำได้นะคะเดินค่ะพี่จะเดินไปที่เพื่อนๆที่โต๊ะของเพื่อนๆแล้วก็อาจจะมีปฏิสัมพันธ์ไปจับมือไปโอบกอดไป มองนะคะคือหมายความว่าไปมีส่วนร่วมกับผู้ฟังที่ที่มาฟังเรา แบบนี้เพื่อนก็จะประทับใจค่ะมีอยู่ครั้งหนึ่งพี่ก็ลงไปนะคะแล้วก็ร้องเพลงแล้วก็ไปโอบกอดเพื่อนสนิทนะคะแล้วก็ไอ้นั่นไปเพื่อนก็รู้สึกประทับใจเรามากเลยนะคะบรรยากาศก็สนุกสนานอันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่อยากจะแนะนำ พี่ๆเพื่อนๆนะคะน้องๆว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ฟังนั้นเกิดความประทับใจสิ่งที่สามค่ะก็คือว่าเวลาเราร้องเพลงนั้น ถ้าเราสามารถ สร้างอารมณ์ ทำท่าทางมีการเต้นมีการเต้นนะคะจะเป็นเต้น เป็นแบบช้าๆหรือ เต้นโยกไปโยกมาอะไรก็แล้วแต่เราก็มีท่าทางมีมือไม้ประกอบยิ้มแย้มในระหว่างที่ร้องมันก็จะทำให้บรรยากาศนั้นสนุกสนานผู้ฟังก็ประทับใจดีกว่าไปยืนนิ่งๆค่ะตรงๆนิ่งๆหรือนั่งนิ่งๆแล้วก็หยิบไมโครโฟนแล้วก็ร้องแล้วตาก็มองที่เนื้อเพลงนิ่งๆแบบนี้ไม่ประทับใจไม่สนุกเพราะฉะนั้นสามข้อนี้ค่ะลองไปปรับดูนะคะใครมีประสบการณ์ดีๆมีเคล็ดลับดีๆก็เขียนมาแนะนำแลกเปลี่ยนกันค่ะสวัสดีค่ะ